อันนี้นะครับเราก็จะมาเทสนะครับผมให้ลูกค้านะครับก่อนจะส่งไปเล่นนะครับผม ทุกชุดเราต้องเทสก่อนนะครับเป็นคู่สองนะครับ อันนี้เราจะมาเป็นหน้าลายไปเลยแล้วกันนะครับหน้าลาย คู่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นต่ำนะครับเปิดแรกนะครับดูซิสัก สิบเปิด ก็เป็น คู่เอี่ยวนะครับเป็นคู่เอี่ยว นะครับ คู่เอี่ยวอ่าครับเป็นสิบเอ็ดนะครับ เป็นสิบเอ็ดนะครับ ก็คู่เอี่ยวนะครับ อันนี้หลุดมือไปหน่อยนะครับแต่สวยงามครับ คู่หกนะครับ ก็สิบเอ็ดนะครับ อันนี้นะครับเทสหน้าลายแบบให้ดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ตองหกนะครับสนใจยังไงชุดนี้ก็โทรมาเลยเลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หกนะครับผม บอกว่าสนใจชุดนี้นะครับขอบคุณนะครับ ก็ คู่สองนะครับ ก็มีพลาดในเหตุแค่ครั้งเดียวครับธรรมดา นะครับ ไม่พลาดเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ คู่หกนะครับ แถมมันมีแถมอ่ะมีพลาดบ้างครับมันธรรมดาไม่มีคู่มา แต่ก็ สิบเอ็ดนะครับอีกตาหนึ่ง นะครับ ดีกว่านี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมีพลาดมาบ้างครับ เพราะเล่นหน้าลายเนาะพลาดไปพลาดมา มันก็มีบ้างครับ คู่คู่ห้านะครับ เห็นไหมครับโดยรวมคือมาโคตรเยอะครับ เห็นไหมครับคู่สองครับ คือเยอะครับ พอดีลูกมันออกดีครับผมชอบนะครับ คู่หกนะครับสนใจยังไงชุดนี้ก็อีกรอบนึงครับโทรมานะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หกขอบคุณครับ